และขอเสียงดังๆต้อนรับแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เชิญค่ะ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาขอกำลังหน่อยใครเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโห พี่น้องครับ พี่น้องจำได้ไหมว่าที่ลานพระรูปนี้ พวกเรามาชุมนุมกันครั้งแรก เมื่อประมาณกุมภาพันธ์ปี 2549 จำได้ไหม นั่นคือจุดเริ่มต้นของพวกเราใช่ไม่ใช่พี่น้อง แล้วเราเคลื่อนขบวนจากสวนลุมพินี ที่เราจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์อยู่ แล้วโดนพวกกุ้ยอันธพาล พวกป่าไม้ บุกขึ้นมารังแกพวกเราเอาประทัดยักษ์มาขว้าง จะมาทำร้ายพวกเราพวกเราก็เลยต้อง แปลงรูปจากคนซึ่งเข้าไปฟังความรู้ กลายเป็นมวลชนที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อความถูกต้อง ที่ลานพระรูปนี้เป็นครั้งแรกจำได้ไหม6 ปีกว่าผ่านมา วันนี้เราย้อนกลับมาที่ลานพระรูปอีกครั้งหนึ่ง คงจะไม่ยืดเยื้อ เหมือนปี 2549 แต่ผมบอกพี่น้องแล้ว ว่าไม่มีพลังอันใดที่จะชนะพลังศีลธรรมได้เลยใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ ตอนที่พ่อผมตั้งชื่อผมสนธิ ไม่เคยคิด ว่าจะมีอีกตระกูลหนึ่งตั้งชื่อสนธิเหมือนกัน พี่น้องครับ คนหนึ่งลูกเจ๊กคนหนึ่งลูกแขก คนหนึ่งขายชาติเพื่อสมบัติคนหนึ่งขายสมบัติเพื่อชาติ ถ้าเห็นด้วยตบมือดังๆพี่น้อง มันช่างแตกต่างอะไรเพียงนี้ คนหนึ่งเติบโตมา เรียนโรงเรียนประจำ ทำมาหากินเสียภาษีอากร ทำงานหนังสือพิมพ์ คนหนึ่งเรียนโรงเรียนในร้อยจปร สาบานต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ว่าจะจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ในที่สุด มันก็ขายชาติใช่ไหมใช่ พี่น้องฟังให้ดีๆแล้วจำใส่ใจ สนธิหนึ่งขายชาติเพื่อสมบัติเข้ากระเป๋าตัวเอง อีกสนธิหนึ่ง ขายสมบัติเพื่อชาติตัวเอง พี่น้องครับ อย่าสับสนอย่าสับสน วันนี้ชัดเจนหรือยัง ว่าข่าวลือว่าสนธิรับเงินสนธิไหนกันแน่ พี่น้องครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสองสนธิ ที่ประเดี๋ยวคุณประพันธ์คูณมีหรือว่าคุณชัชวาลจะขึ้นมาพูดให้ฟัง แต่ว่าวันนี้เอากันพอหอมปากหอมคอพี่น้องครับ แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยวันนี้ พวกเราขอต้อนรับมวลชนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม วันนี้ เรามา เหมือนกับวันที่เราไปวันที่เขาขายหุ้น 70,000 กว่าล้านแล้วไม่เสียภาษีใช่ไหมใช่ พี่น้องครับ วันนี้ เราจะทิ้งข้อบาดหมาง ที่มีอยู่ในตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมา เพื่อจับมือเดินหน้าต่อไป แต่ว่าเวทีนี้ จะเป็นเวทีของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้น เรา มาเพราะว่าเราให้สัจจะ กับชาติเอาไว้แล้วใช่ไหม เราให้สัจจะว่า เมื่อใดก็ตามที่พวกคุณก้าวล้ำ ไปทำลายสถาบันกษัตริย์ มึงกับกูเจอกัน เมื่อใดก็ตาม ถ้าคุณจะออกกฎหมาย เพื่อให้พ้นผิดกันมึงกับกูเจอกัน จริงหรือไม่จริงเราพูดสองข้อนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไม่ใช่ เราไม่เคยถอยในเรื่องสองข้อนี้ จากกรกฎาคม หลังที่ตั้งรัฐบาลมาจนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เราถูกถามว่า อยู่ได้ยังไงทำไมถึงไม่ออกมา เราตอบตลอดเวลา ว่าพันธมิตรคือทัพหลวง ถ้าพันธมิตรจะออก ก็หมายความว่ามีการผิดคำพูดผิดสัจจะใช่ไม่ใช่พี่น้อง เมื่อผิดสัจจะแล้ว เราจะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพี่น้อง นักเลงจริงต้องคำไหนคำนั้นพี่น้อง แต่ว่า ประเด็นของการต่อสู้วันนี้เป็นประเด็นของชาติบ้านเมือง เป็นประเด็นที่เราจะต้องสู้ เพื่อเอาความศักดิ์สิทธิ์ ของแผ่นดินกลับคืนมาพี่น้อง การยกเลิกคำพิพากษาของศาลนั้น เท่ากับว่า เป็นการละเมิด อำนาจพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไม่ใช่ ศาลไทย ตัดสินลงไป ภายใต้พระปรมาภิไธยเป็นตัวแทนพระเจ้าอยู่หัวใช่ไม่ใช่ ถ้าหากคุณ ยกเลิกตรงนี้เท่ากับว่า คุณ ไม่สนใจว่าพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชอำนาจอะไรบ้างถูกไหมถูก วันนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว วันนี้เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง และวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นชัด แล้วว่า นักการเมืองเมืองไทย มันไม่ได้เฉาฉุยมันไม่ได้เก๋าเจงมันไม่ได้หลอยถ้อยอย่างเดียว แต่มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์นรก ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีจริยธรรมไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี พี่น้องครับ ประเดี๋ยวต่อไป ผมขอเชิญคุณพิภพธงชัย ขึ้นมาพูดจาต่อจากผมพี่น้อง แต่พี่น้องครับ ในการชุมนุมจะกี่วันก็ตาม หรือว่าชุมนุมวันนี้ชุมนุมต่อวันพรุ่งนี้หรือจะชุมนุมต่อเมื่อไหร่ก็ตามจนกว่าเราจะได้ชัยชนะ พี่น้องครับ ขออยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ขอให้ฟังแกนนำ4 คนตกลงไหมครับ ขอให้ฟังแกนนำ4 คน ถ้าแกนนำบอกว่าอย่าเคลื่อนไปไหนอย่าเคลื่อน แต่ถ้าแกนนำบอกว่าเข้าไปใช้ห้องน้ำมันเลยก็ใช้ แต่ถ้าสมมุติว่า ขอห้องน้ำมาแล้ว ไม่พอใช้แกนนำบอกว่าเยี่ยวมันบนถนนก็เยี่ยวบนถนน ทำได้ไหมพี่น้องทำได้ไหม พี่น้องครับ